สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ Merry Christmas แล้วก็ Happy New Year ล่วงหน้ากันด้วยนะคะ อีกไม่กี่วันค่ะ ปีเก่ากำลังจะผ่านไปปีใหม่กำลังจะเข้ามาแล้ว ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตคุณผู้ชมแฟนที่รักของเราทุกคนนะคะ เอาละค่ะ ช่วงนี้แน่นอนว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลองบรรยากาศดีๆ ในช่วงปีใหม่แบบนี้ อีกสิ่งหนึ่งที่เรามักจะทำกันก็คือสรรหาของขวัญมามอบให้กับคนที่เรารักนั่นเอง คุณผู้ชมมีไอเดียในการหาของขวัญดีๆหรือยังคะ ถ้ายังไม่มีชมรายการเราวันนี้รับรองไอเดียบรรเจิดแน่นอนค่ะ ไอเดียที่หนึ่งนะคะ เลือกให้เหมาะกับเพศและวัยค่ะ อย่างของขวัญที่จะให้คุณพ่อและคุณแม่ อาจจะเลือกเป็นเสื้อผ้าสวยๆหรือว่าแพ็กเกจดูแลสุขภาพดีๆก็ได้นะคะ ถ้าเป็นพี่ชายหรือน้องชาย อาจเลือกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือว่าเกมต่างๆค่ะ ส่วนถ้าเป็นผู้หญิงพี่สาวหรือน้องสาวอาจเลือกผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหรือว่าแพ็กเกจเสริมความงามและเครื่องประดับชิ้นเล็กๆก็ดีนะคะ ไอเดียที่สองนะคะ งบประมาณไม่มากค่ะ แต่ว่าให้ด้วยใจจริงๆ แนะนำเลยค่ะ ให้ลองทำของขวัญแบบทำเองง่ายๆนะคะ อย่างเช่นผ้าพันคอ ขนมเค้กหรือว่าคุกกี้ทำเองจัดใส่ในกล่องสวยงามหรือโหลสวยๆก็ได้แล้วค่ะ ไอเดียที่สาม ตะกร้าอาหารสุขภาพ อย่างเช่นอาหารเสริม เครื่องดื่มบำรุงสุขภาพ ขนมเพื่อสุขภาพต่างๆ จัดใส่ตะกร้าเองอันนี้ก็เก๋นะคะนั่นเป็นไอเดียของขวัญแบบกว้างๆนะคะ แต่ช่วงนี้ค่ะเรามีไอเดียเจาะลึกแบบเป็นรูปธรรมที่เอาใจผู้หญิงโดยเฉพาะ เพราะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพและความสวยความงามนะคะ แน่นอนค่ะว่าตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมา สามร้อย กว่าวันนะคะ เราใช้ร่างกายและใบหน้าของเราอย่างคุ้มค่ากันแล้วค่ะ ไหนจะต้องทำงานทำการความเครียดบวกกับมลภาวะและแสงแดดที่ต้องพบเจอทุกวันบวกกับอายุที่กำลังจะเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งปีจะไม่แก่กันยังไงไหวใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณผู้ชมลองมาดูนะคะ ช่วงผู้หญิงชวนเมาส์ตอบโจทย์ได้แน่นอนกับไอเดียของขวัญดีๆที่จะไปเอาความรู้ดีๆจากแพทย์มาฝากกันค่ะ และตอนนี้นะคะสอนอยู่กับคุณหมออนันต์ดีศรีวงศ์หรือว่าคุณหมอไก่แล้วนะคะ เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการชะลอวัยจะมาให้คำตอบดีๆกับเราในวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอคะ ขอเรียกว่าคุณหมอไก่แล้วกันนะคะ
ครับยินดีครับ
พูดถึงเรื่องของความแก่เนี่ยเป็นคำสั้นๆคุณผู้ชมคะแต่แค่พูดเบาๆก็เจ็บแล้วนะคะ แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่สอนว่าน่าจะเป็นสิ่งที่เหมือนเป็นกำลังใจ ให้เราไม่กลัวความแก่จนเกินไปนักนะคะคุณผู้ชมก็คือการดูดารารุ่นพี่ที่สอนมองๆไปหลายๆคนบางท่านเนี่ยอายุห้าสิบกว่าละแต่ยังสามารถทำให้หน้าตัวเองดูเด็กเหมือนสี่สิบกว่าสอนก็เลยรู้สึกว่าเชื่อ believe ในเรื่องของหลักการชะลอวัยแต่ในมุมมองของแพทย์หมอมองเรื่องนี้ยังไงคะ
เอ่อเรื่องการชะลอวัยจริงๆก็จริงๆมีมานานแล้วนะครับ ก็คือสมัยก่อนเนี่ยการชะลอวัยเนี่ยความหมายของการชะลอวัยคือการผ่าตัด
อืม อ
การผ่าตัดยกกืระชับใบหน้าคือการชะลอวัยแต่ปัจจุบันก็มีหลากหลายวิธีมากขึ้นนะครับในการชะลอวัยนะครับ
ม อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนื่องจาก ในชีวิตประจำวันเนี่ยเราก็ต้องเจอทั้ง มลภาวะ
อืม
รังสี ยู วี ในแสงแดด
ค่ะ
นะครับ
สิ่งเหล่านี้นี่ทำร้ายผิวหน้ามากเลยใช่ไหมคะคุณหมอ
ก็เป็นการสะสมนิดๆวันละนิดแต่สะสมต่อเนื่อง
อ๋อ ค่ะ
ปัจจุบันมีวิธีที่ทำให้ชะลอความเสื่อมรวมถึงคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวนะครับ
ค่ะ
จะไปใช้เทคนิคที่เรียกว่า Ultra Deep Cell Repair ใช้เทคนิคเขาเรียกว่า Electroporation
ค่ะ
นะครับ ซึ่งทำให้เราไม่ต้องทำการฉีด
อืม
อะไรลงไปที่หน้าคนไข้ ตัวนี้ก็เป็นนวัตกรรมที่ที่ได้รับความนิยม
ค่ะ
นะครับ ก็ใช้มาสักสักระยะหนึ่งละหลายปีละ
คือหมายความว่าสามารถผลักสารที่ต้องการลงไปได้
ใช่ครับ
โดยไม่ต้องผ่านการฉีด
ไม่ต้องการทานฉีดครับ
แล้วสิ่งที่เรานำมาบำรุงผิวโดยไม่ต้องฉีดเนี่ยค่ะคืออะไรคะ
ครับ เออมันเป็นสารอาหารสำหรับเซลล์นะฮะที่เรียกว่าภาษาการแพทย์เขาเรียกว่า
อืม
growth factor
อ๋อ
คือหลักการมันคือเป็นการใช้เซลล์มาซ่อมเซลล์อีกทีหนึ่ง
อ๋อค่ะซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นเหมือนอาหารให้กับเซลล์ทำให้เซลล์กลับมาเหมือนอิ่มฟื้นฟู
นะครับ ใช่ครับ เป็นสารอาหารที่ซ่อมเซลล์ เซลล์มันจะแข็งแรงขึ้นนะครับและผลลัพธ์ก็คือผิวชั้นนอกก็ได้รับการดูแล
อ๋อ
ได้รับการซ่อมแซม
ค่ะ ค่ะ แล้ววิธีนี้ช่วยอะไรได้บ้างคะ ปัญหาแบบไหนบ้างค่ะ
ครับ เริ่มตั้งแต่เรื่องของการลบเลือนริ้วรอยนะครับความแห้งกร้านนะครับโดยเฉพาะริ้วรอยที่บริเวณหน้าผากหางตาโดยไม่ต้องฉีดโบท็อกซ์ซึ่งเป็นวิธีที่น่าสนใจนะครับเพราะนอกจากนี้เนี่ยยังมีส่วนช่วยเรื่องของการลดรูขุมขนด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นปัญหาของ
อืม
aging skin คือผิวที่เสื่อมสภาพหรือผิวที่มีอายุ
ใช่ใช่ ค่ะค่ะ
ช่วยในเรื่องของการซ่อมแซมเซลล์ผิวนะครับที่อาจจะโดนจากโดนแดดเยอะ
ค่ะ
หรืออาจจะทำเลเซอร์เยอะไปผิวจะเกิดการบางเกิดขึ้น
อืม อืม
ก็ต้องใช้ตัวนี้เป็นตัวซ่อม
เพราะตัวนี้ไม่ใช่เลเซอร์นะคะ
ไม่ใช่เลเซอร์นะครับ
ไม่มีความร้อน ไม่ทำร้ายให้ผิวบางนะคะคุณผู้ชม
ไม่ร้อน ครับ ตัวนี้มันทำให้ผิวหนาขึ้นพูดง่ายๆ
ค่ะ อ๋อ
ทำให้ผิวแข็งแรงขึ้น
สอนมีเคสตัวอย่างอันหนึ่งที่เคยได้เห็นมานะคะ และประทับใจมาก แล้วอยากให้คุณหมอช่วยยกตัวอย่าง เพื่อถือว่าเป็นวิทยาทาน เป็นความรู้ เป็นแรงบันดาลใจด้วยให้หลายๆคนรู้สึกว่าความแก่เราสู้ได้จริงๆ ลองไปดูเคสนี้กันให้คุณหมอช่วยอธิบายเป็นความรู้นิดนึงค่ะ
ครับ ก็ท่านนี้ก็คือจะมีปัญหาเรื่องของริ้วรอยบริเวณหน้าผากนะครับแล้วก็รูขุมขนกว้างเพราะว่าท่านนี้อายุประมาณ
ค่ะ อืม
ห้าสิบ แล้วตุ๊กถัดมาเนี่ยจะผ่านจะห่างกันประมาณ
โห
สอง สัปดาห์
ค่ะ
จะเห็นความเปลี่ยนแปลง ผิวชั้นบนที่ที่แห้งกร้านที่เป็นริ้วรอย
แล้ว
หรือว่าที่เสื่อมสภาพเนี่ยมันแข็งแรงขึ้น นั้นตัวมันเองเนี่ยมันจะค่อยๆกระชับขึ้นโดยธรรมชาติ
อ๋อ เอาละค่ะ วันนี้ใครที่อยากได้ข้อมูลในเรื่องนี้นะคะ สามารถโทรไปปรึกษาได้ค่ะ กับคุณหมอไก่โดยตรงมีทีมงานที่ให้ความรู้ แล้วก็เอารายละเอียดมามอบให้มากกว่านี้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์แปดเก้า ค่ะ สี่แปดสี่ เก้าเก้าหนึ่งหนึ่ง นะคะ และอีกเบอร์หนึ่งนะคะ ศูนย์เก้าหนึ่ง ค่ะ ห้าเก้าห้า สี่เก้าหกเก้า นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยกับคุณหมอไก่ในเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็ขั้นตอนการทำกันบ้างว่าเป็นยังไงสักครู่เดียวค่ะ
Porque eres de mi vida un pedacito.
โอ้กำลังคุยกันสนุกเลยในช่วงที่แล้วนะคะ กับเทคนิคใหม่ที่คุณหมอไก่แนะนำค่ะ ที่เรียกว่า Ultra Deep Cell Repair ในการฟื้นฟูผิวชะลอความแก่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวให้คุณหมอแนะนำต่อในช่วงนี้ค่ะว่าขั้นตอนการทำเนี่ยเป็นยังไงยุ่งยากไหมคะ
จริงๆไม่ยุ่งยากเลยครับ ระหว่างการทำเนี่ยคล้ายๆการทำทรีทเมนต์
อืม
แต่สิ่งที่มีความพิเศษคือเราจะมีการให้สารอาหารผิว
ค่ะ
ที่เรียกว่า growth factor นะครับ
ค่ะ
มันจะแทรกอยู่ในระหว่างการทำพอสารอาหารผิวซึมเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีการใช้ความเย็นทำให้ผิวเนี่ย
ค่ะ
ดูดซับตัวสารอาหารได้ดีขึ้น มีการมาร์กตามอันนี้ก็จะเป็นช่วยผ่อนคลายผิวหน้าไปในตัว
อืมค่ะ
แล้วสุดท้ายก็จะมีการนวดเพื่อผ่อนคลายทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น
อืม
นะครับคือมันจะสบายๆ
เอาละค่ะ มาดูเรื่องความปลอดภัยกันบ้าง ความปลอดภัยเป็นยังไงคะคุณหมอวิธีนี้
เอ่อตัวนี้จริงๆแล้วโอกาสแพ้น้อยมาก เพราะว่าตัว growth factor เนี่ยเป็นสารที่มีอยู่ในร่างกายอยู่แล้ว
อืม แล้ววิธีนี้เหมาะกับปัญหาแบบไหนและใครบ้างคะ
เออจริงๆที่เหมาะที่สุดคือคนที่มีริ้วรอยและรูขุมขนกว้างเรื่องที่สองคือท่านที่เคยมีปัญหาผิวบาง
อืม
จาก
อ๋อ
หลายๆสาเหตุ เช่นอาจจะจากการแพ้
ค่ะ
จากการทำเลเซอร์ หรือจากการโดนแดดหรือสารเคมีเป็นเวลานานๆ
ค่ะ ฟังแล้วคุณผู้ชมคะ หลายคนคงเบาใจไปได้นะคะ หายกลัวแก่กันไปเลยทีเดียว เพราะนวัตกรรมใหม่ๆถูกพัฒนาขึ้นมาทำให้ได้ผลดีด้วย แล้วก็ไม่เจ็บและปลอดภัยด้วย คุณผู้ชมลองไปหาความรู้กันต่อได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ค่ะ สี่ แปด สี่ นะคะ เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง ค่ะ และ ศูนย์ เก้า หนึ่ง นะคะ ห้า เก้า ห้า สี่ เก้า หก เก้า ค่ะ เดี๋ยวสุดท้ายนะคะ มาหาคุณหมอไก่ทั้งที คุณหมอช่วยแนะนำผู้หญิงทุกคนนะคะ ที่รักสวยรักงาม แต่อันนี้เอาแบบป้องกันก่อนจะแก่หรือไม่ให้แก่ไปกว่านี้ เราควรต้องระวังหรือหลีกเลี่ยงอะไรบ้าง
อ๋อครับ ถ้าวันนี้เนี่ยในโอกาสที่เป็นช่วง ปีใหม่นะครับ ก็อยากจะฝากเรื่องของ
ค่ะ
ช่วงปีใหม่เนี่ยคงมีการเดินทางท่องเที่ยว ก็อยากจะฝากให้ท่านทุกท่านที่เดินทางเนี่ยอย่าลืมใช้ครีมกันแดดด้วย เพราะว่าถึงแม้อากาศจะเย็นเนี่ยแต่รังสี ยู วี ก็คือยังมีอยู่ตามปกตินะครับ หลายๆท่านที่เจอปัญหาคือหลังจากกลับจากจากไปเที่ยวกลับมาหน้าหมองคล้ำ
ค่ะ
ฝ้ากำเริบอันนี้ก็ต้องอยากให้ทุกท่านอย่าลืมเรื่องของครีมกันแดดด้วย
อืม โอ้ ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียดีๆในการมอบของขวัญให้ทั้งตัวเราเอง แล้วก็คนที่เรารักด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอไก่มากๆกับความรู้ดีๆที่เอามาฝากกันนะคะ ขอบคุณค่ะ